บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนจัดพิธีเปิดงานรักคุณเท่าฟ้า 2567 เพื่อสัมมนาคุณลูกค้าและกระตุ้นการเดินทางของผู้โดยสารภายใต้แคมเปญการเดินทางครั้งใหม่รู้ใจกว่าเดิม จำหน่ายบัตรโดยสารเส้นทางภายในประเทศและระหว่างประเทศในราคาสุดพิเศษ โดยมีนายปิยสวัสดิ์ อมระนันท์ ประธานคณะผู้บริหารแผนฟื้นฟูกิจการบริษัทการบินไทยเป็นประธานพร้อมด้วยนายพรชัย ฐีระเวช ผู้บริหารแผนฟื้นฟูกิจการ นายชาย เอี่ยมศิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารผู้บริหารสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติร่วมในงานณ สเฟียร์แกลเลอรี่ 1 ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์
ครับงานจัดการวันนี้ก็คืองานรักคุณเท่าฟ้านะครับ ซึ่งการบินไทยเคยจัดมาในอดีตนะครับ แล้วก็หยุดไปช่วงโควิดนะครับ วันนี้เราก็กลับมาเปิดตัวใหม่นะครับ ด้วย โปรโมชั่นด้วยงานกิจกรรมต่างๆ ที่มีการนำมาตอบแทนลูกค้านะครับ ยืนยันว่าการบินไทยได้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งนะมีการเปิดตัว เที่ยวบินใหม่นะครับ ที่กำลังจะ เริ่มบิน 1 กรกฎานี้คือมิลานกับออสโล แล้วก็ปลายปีจะมี บรัสเซลส์นะครับ จะเป็น 1 เที่ยวบินต่อวันทั้ง 3 สถานี 3 สนามบินครับ
ครับสำหรับตัวแอปพลิเคชันนะครับ
แอปพลิเคชัน
มันเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาบริการนะครับให้ดีมากขึ้นนะครับ เพิ่มความพึงพอใจของลูกค้านะครับ อีกทั้งเน้นย้ำความเป็นดิจิทัลนะครับ transformation ของการบินไทยนะครับ แล้วก็เพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเรานะครับ อันนี้จะเราใช้ customer centric เป็นสำคัญนะครับในการที่จะ ดีไซน์ mobile application ตัวใหม่ออกมานะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะ user friendly มากนะครับ และสามารถตอบสนองนะครับ ได้ทุกกิจกรรมนะครับ ตั้งแต่ก่อนขึ้นเครื่องจนกระทั่งขึ้นเครื่องจนกระทั่งลงมาถึงข้างล่าง แล้วก็จะมีการ after service ด้วยนะครับครับ
ใช้ได้ทั้ง 2 ระบบนะครับทั้ง
ครับ
iOS แล้วก็ Android
ครับครับ
นะครับซึ่งวันนี้เราก็เปิดให้โหลดแล้ว แล้วก็เป็นการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับที่เกี่ยวกับการเดินทางทั้งหมด โดยเฉพาะยิ่งสมาชิก
ครับ
ROP ก็จะได้รับความสะดวก เพราะเราก็จะแจ้งเกี่ยวกับเรื่องไมล์สะสมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่เราภูมิใจนำเสนอนะครับ ที่จะให้สมาชิก มีความ สะดวกรวดเร็วในการใช้ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ ก็อีกหน่อยผู้โดยสารก็จะสามารถจะบริหารจัดการเรื่อง Booking ของตัวเองได้นะครับ ในอนาคตไม่ได้จบแค่นี้มันจะมีการอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับประมาณ 2-3 เดือนก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ออกมาเพิ่มเติมครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาใหม่ของการบินไทยนะครับ ผลิตภัณฑ์ ฮาร์ดแวร์ต่างๆ ที่การบินไทยเคยประสบปัญหา วันนี้เราก็เริ่มปรับปรุงขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เราไปดู งานมานิทรรศการ AIX ที่แฮมบูร์กเยอรมันนะครับเรามีการตัดสินใจแล้วว่าเราจะมีการอัปเกรดผลิตภัณฑ์บนเครื่องบินใหม่ ในระยะเวลา 2-3 ปีนี้นะครับแต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าคิวในการปรับปรุงอุปกรณ์บนเครื่องบินเนี่ยก็จะมีคิวที่จะต้องไปจองกับ ผู้ให้บริการนะครับแต่มั่นใจว่าในอนาคตผลิตภัณฑ์ของการบินไทยจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ
ก็อีกครั้งหนึ่งก็ขอเชิญชวนนะครับ
ครับ
ทุกท่านให้มาร่วมงานรักคุณเท่าฟ้านะครับซึ่งเราจะจัดถึงวันอาทิตย์นะครับก็ยังมีอีก2วันคือเสาร์อาทิตย์นะครับรางวัลใหญ่ยังอยู่อีกหลายรางวัลนะครับการเดินทางก็ซื้อบัตรโดยสารราคาพิเศษเนี่ยบินได้ถึงไตรมาส 1ปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นอายุตั๋วเนี่ยก็สามารถจะปรับเปลี่ยนได้นะครับก็มีความยืดหยุ่นดังนั้นก็เชิญชวนให้มานะครับเป็นราคาที่พิเศษจริงๆสำหรับลูกค้าการบินไทยทุกท่านครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ